การปฏิรูปการเลือกตั้งในบ้านเราเหรอคะจริงๆแล้วอ่ะมันก็ต้องเริ่มจากตัวของบุคคลนะคะเพื่อนำเสนอตัวเองแต่ในสิ่งที่ตัวเองทำได้จริงๆไม่ใช่แบบโอ๊ยทำไม่ได้แต่ก็ present ตัวเองว่าโอ้ยฉันทำได้ฉันเก่งนะแต่จริงๆแล้วพอเข้ามาปัญหาเดิมๆก็ยังเกิดขึ้นคอร์รัปชันทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมทำให้คนสมัยเนี้ยไม่อยากเลือกตั้งเพราะเลือกยังไงก็ไม่ได้คนดี กฎหมายคิดว่ากฎหมายน่าจะเข้มงวดกว่านี้ การลงโทษผู้บริหารประเทศที่โกงกินน่าจะแรงกว่านี้ก็คาดหวังให้มีคนดีๆเข้ามาช่วยบริหารประเทศอย่างหนึ่งที่ต้องมีเลยคือรักประเทศและอยากให้ประชาชนในประเทศมีความสุขและเจริญรุ่งเรืองอยากให้แบบดูแลประเทศให้ดีกว่านี้ค่ะรักประเทศชาติให้มากกว่านี้